ใครกำลังตามหาหนังสือเรื่องคัมภีร์วิสุทธิมรรคอยู่ที่หน้าตาเป็นแบบนี้เห็นตามเว็บไซต์แล้วยังไม่กล้าซื้อนะครับผมแล้วตัดสินใจมาซื้อกับที่ศูนย์จัดส่งหนังสือพระไตรปิฎกนะครับเล่มนี้ที่ศูนย์ก็ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วหนังสือวิสุทธิมรรคเป็นคัมภีร์วรรณคดีบาลีประเภทปกรณ์วิเศษที่อธิบายถึงศีลสมาธิปัญญาและเล่มนี้จัดพิมพ์โดย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ เทคตัวใหญ่ชัดเจนขนาดป้อย15 16 ถึง 18 นะครับผมคอเดียประมาณนี้นะครับผมกระดาษถนอมสายตาอย่างดีสีครีมและนี่คือตราของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่จัดพิมพ์หนังสือไตรปิฎกแบบ45เล่มภาษาไทยอะครับอันนี้เป็นหนังสือที่เขา แตกยอดออกมาหรือว่า ยกคอนเทนต์แยกออกมาจากพระไตรปิฎกเพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยคือผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดของหนังสือเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้หรือว่าไว้ในเว็บไซต์ที่ผมจะปักลิงก์ไปให้ดูเนี่ยนะครับผมให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพูดตอนนี้เดี๋ยวมันพูดผิดพูดถูกเพราะว่ามันเป็นคำพูดทางพระพุทธศาสนานะครับผมแล้วก็กลัวว่าจะตกหล่นนะครับผมเดี๋ยวกลัวเข้าใจคลาดเคลื่อนนะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพิมพ์โดยมหาวิทยาลัยส่งด้วยนะครับใครอยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดเข้าไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าหาไม่เจอหรืออะไรนะก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันก็ได้นะครับผมที่ศูนย์ TRILAKBOOKS นะครับผมที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคืออันนี้คือเวลาพักงานไปแล้วล่ะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะทำงานอยู่ที่ศูนย์จัดส่งพระไตรปิฎกนะครับผมเป็นศูนย์จัดส่งที่เดียวที่จะจำหน่ายในราคาเดียวกันกับทางมหาวิทยาลัยไม่ว่าทั้งทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็มหามกุฏราชวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่พิมพ์หนังสือพระไตรปิฎกปกสีฟ้าครับอันนี้เขาก็ทำหนังสือเล่มนี้ด้วยแล้วนี่คือตราของทางมหาลัยนะหนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังสืออยู่ในกลุ่มคอลเลกชันอย่างดีนะครับผมเพราะว่าเล่มนี้มักจะหมดแล้วก็มีโอกาสสูงมากๆเลยว่าแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพิมพ์ใหม่หรือว่าอาจจะเปลี่ยนรูปเล่มไปนะ ถ้าถามว่าไม่พิมพ์ใหม่ก็คงจะไม่ใช่หรอกแต่ว่ารูปเล่มมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้หนังสือเล่มนี้แล้วชอบด้วยนะครับผมก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ได้เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงนะครับผมและที่สำคัญหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีนะครับผมรายละเอียด description ต่างๆนะครับเข้าไปดูที่ในหน้าเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะปักลิงก์เอาไว้ให้ที่ศูนย์เป็นศูนย์จัดส่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับระบบเราจะได้ไม่ต้องคุยอะไรกันมากคลิกแล้วก็สั่งซื้อแล้วก็จบไปนะครับผมเราก็ไปอ่านรายละเอียดเอาได้เลยนะครับและที่ศูนย์เนี่ยก็บริการจัดส่ง 1-2 วันถึงที่หมายปลายทางทั่วประเทศใครชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวแนะนำหนังสือธรรมะหรือว่างานหนังสือพระไตรปิฎกนะครับก็กดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ